ครับ ทิดเขียวครับผม มื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดกับ
พี่ป้าน้าสาว
พี่ป้าน้าสาว แม่บ้านครับ กำลังละเลงยาทากันยุงอยู่ หวดยุงเยอะหลาย เดี๋ยวเฮามาฮอดป่าเห็ดแล้วนะครับ อยู่เป็นป่าเห็ดอยู่แคมป์โพนยางคำ ครับ มีคนมาหานั่นละ เขาก็มาหา
เข้านี่มีได้
คือกันครับ เห็ดกำลังออก เห็ดดินนะครับ เฮาเขต นี่ครับ ต้องลอดหัวเข้าไป เขตกระปก ระวังครับ ต้องระวังสักหน่อยเด้อ ครับ เห็ดดินกำลังออกครับพี่น้อง งั้นท่านพาไปเบิ่งเอา สิตามแม่บ้านไปนะครับผม ครับ ไปครับ ดูครับ ป่า น้อยท่านนะ เอาครับ เขาแค่เข้ามาในเขตนี้ก็เห็นนะครับ นี่ครับ มันเป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดดินครับ เห็ดแดงหลายครับ มันกำลังออก เห็นแล้วก็ต้องเขี่ยครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราสิแยก นี่ครับ ต้อง เห็ดทุ่มอ้อครับ บ้านเฮาว่าเห็ดทุ่มอ้อ เพิ่นก็เฮามาแต่ป่านี้ เพิ่นมาก่อน ของไผของมันครับ เห็ดไผเห็น ไผมาก่อนบ่เห็นก็มี คนมาหลังได้เห็นก็มีครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันต่อครับ นี่ครับ ธรรมเนียมเฮาป่า หาเห็ดต้องเสือ ต้องมีใบตองห้องกระตานำเด้อ ครับ เอาครับ เราจะตามแม่บ้านไปเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่น้อมื้อนี้
ได้มั้งนี่ ไม่เห็นอยู่เนาะ
นี่ครับ ให้แม่นมีแต่เฮามาหานะผม ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาคือกัน มันก็เลยว่า มานไผมานมัน แม่บ้านเพิ่นยังบ่ได้อยู่เลยครับ แต่คนได้ก็ได้ผม เอื้อยเพิ่นก็ได้ครับ มากันหลายคน ไปหาต่อ ลุย เอาครับ แม่บ้านเพิ่นได้แล้วครับ
โอ้ย เห็ดขี้เถ้าน้อย
เห็ดขี้เถ้าน้อย คนก็มาหาหลายครับ
เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดิน
ดอกน้อยแท้ มันกระแดง
ดินอยากแห้งนะ นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เขาจะเบิ่งของชาวบ้านเพิ่นนะครับ ได้อยู่บ่ มา เข้าสวนขึ้นภูบ่ได้ขึ้น ดูครับ
เดี๋ยวสองดอก
โอ้เพิ่งมาคือกันครับบอกเพิ่งมาคือกัน ไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้ ชาวบ้านผลมหาลายครับ มีอยู่ป่าเดียวนี่แถวนี้คนมหาลาย เพิ่มมาก่อนก็ได้ก่อนมาซั่นนี้มายังบ่เห็นเลย ได้อยู่ด้วยครับมันทำบ่หลายคือคึดนั่นแหละ ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาคือกัน อ่ะลุยกันต่อไปครับ ครับแม่บ้านเห็นแล้ว
เห็นหน้ามองน้อย
เฮ็ดอย่างนี้
เห็นหน้ามอง
เฮ็ดหน้ามองครับ
ค่ะ เห็นแล้วงกใส่ เห็นหน้ามองน้อย
เฮ็ดหน้ามอง
เห็นหน้าดำ
ไปกันต่อครับ เริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ
มาถ่ายคลิป
คนหลายครับป่านี่ เอาครับเห็ดละโงกคนวะ
ลูกน้อย
เดี๋ยว นี่ครับ เห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลืองครับ
เหลืองหาน้อยเถอะนะเนี่ย
ครับเริ่มเห็นแล้วเข้ามาลึกๆแล้วเริ่มเห็นเห็ดแล้ว
น้อยกระดอ
สัญญาณดีครับสัญญาณดีเห็นเห็ดละโงกแล้ว
เราไม่ได้เพื่อนหรอเนาะ
เข้ามาลึกๆแล้วเริ่มเห็นเห็ดนะครับ เราสามารถลุยกันต่อ เอาครับในบ้านเห็นแล้ว เริ่มเข้ามาลึกๆแล้วเริ่มเห็นเห็ดแล้วครับอันนี้เห็ดขาวดินครับ เริ่มเห็นเห็ดอะไรเห็นเห็ดละโงกเห็ดขาวดินเห็ดหน้าวัว มีกูเห็ดครับแต่ว่ามันพ้นสายตา ชาวบ้านนี่หมอนี่ก็มาซ้ายครับวันนี้ เสือสีเวทมาลุยกันต่อครับในบ้าน ยังไงก็ต้องเอาให้พ่อแกงวันนี้ เอาครับแม่บ้านประเทศแล้วล่ะ เห็นไหม
เห็ดหน้ามอง
เห็ดหน้ามองครับ เอายังเรือตาขาเจ้าอยู่เขาต้องเขี่ยเบิ่งแถวนี้ครับ ต้องเขี่ยเบิ่งเพราะว่า เขาได้เห็นแล้วมันคงยังมีหมูมัน มาเขี่ยเบิ่งครับ เขี่ยเบิ่งเห็ด เพราะว่า นี่ครับ มันเหลือตาเขาเจ้าครับ รวมมันทมขึ้น มาเบิ่ง มันบ่หลายคือทั้งภูทั้งอันนั้นเขา เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่ราบแบบเหลือตา ไปเห็นแต่ชาวบ้าน ชาวบ้านเพิ่นก็หาผมสองสามคน ทางพุ้นก็สองสามคน หลายคนครับมื้อนี้ มันสิเพิ่นสิได้กัน แม่บ้านก็ลุยต่อไปครับ ธรรมดาป่านี้มันสิเป็นเห็ดเผิ้งนะครับ เห็ดเผิ้งหลาย แต่คือว่านะครับ คนมาหาก่อน มันก็ของไผของมันน่ะ แม่บ้านบอกหนทางยังยาวไกล ข้างหน้าไปต่อครับ มาเบิ่งว่าธรรมชาติ แต่ว่าสวยครับ ป่าเห็ดร่มรื่นดี เอาสิไปต่อ ตามแม่บ้านไปครับ เอาครับ แม่บ้านเพิ่นได้ละ เห็ดหยังครับนี่ เห็ดเพิ่น
ขาวดิน
เห็ดขาวดิน โอ้ เฮามาเลิกเริ่มเห็นอยู่ครับ เมื่อสิชวนแม่บ้านไปขึ้นภูหน้าอ่างอยู่ มาเบิ่งในแคมป์ก่อนเพิ่นว่านะครับ มาเบิ่งแถวใกล้บ้านก่อนเถอะได้ บ่ได้เปลืองน้ำมันรถเพิ่นว่า เฮ้ย อึดครับ เป็นที่ราบ บ่แม่นในภูคือไอ้ตะอื่นเพิ่นเอ้อดี แต่นี่มันจะแห้งครับ ดินบ่ชุ่มปานใด ครับ เริ่มเห็นแล้วครับ เข้ามาลึกๆก็เริ่มเห็นแล้ว เห็ดน้ำมองบ่ครับ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน
เห็ดขี้กระเดินบ่ อันนี้กันคือเห็ดหญ้า
ในข้างหลังนะครับ มันยังไม่มา เห็ดหยังแน่นี่
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านครับ เริ่มเห็นเห็ดแล้ว แต่ว่าต้องได้เขี่ย เหลือตาเขาเจ้าครับ เห็ดถ่านพอได้อยู่ เห็ดถ่านเนาะ นี่ครับ เห็ดถ่าน เป็นหมู่เห็ดถ่านแถวนี้ ค่อยๆเขี่ยเบิ่ง
แล้วจังเห็นปุง
เห็นดอก
ไม่เห็น
นี่ครับ
โอ้ย เข้าแล้ว
ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ เห็นแล้วต้องเขี่ยเบิ่งครับ มันมีหมู่ นะครับ เริ่มเก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ ดอกไม้ <laughs> แม่บ้านยังสะหาอยู่ครับ
เห็นแล้วคันดำๆ ดินๆ
อันนี้ครับ
มองไปมันไม่เห็น
ดอกน้อยครับ เห็ดขาวดิน โอ้ เห็ดขาวดินครับ โอ้ย เหลือตาเขาเจ้า เหลือตาเขาเจ้า ป่าน้ำครับ
น้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย นะครับ เริ่มเห็นแล้วครับกับสัญญาณดี เราก็เริ่มเห็นเห็ดขึ้นมาแล้ว ตอนแรกบ่เห็นเลย ลุยกันต่อครับ นี่ครับ เข้ามาลึกแล้วมันจะเป็นป่าไม้เพ็ก ป่าเพ็ก ป่าไผ่ มันบ่อยากเห็นครับ เพราะว่า คนมาหาหลายครับ คนมาเนี่ยบ่ขาดสายเลย แต่ว่า นี่ครับ พาอ้ายน้องมาเบิ่งว่า ย่างหาเห็ด มาเบิ่งเห็ดว่ามันสิได้อยู่บ่ ก็ได้อยู่ แต่บ่หลายคือเฮาคิดไว้นะครับ มันเป็นป่าเพ็กป่านี่ นี่ครับ เอาครับ เฮาสิออกจาก ป่านี้ซะก่อน บ่ไหวแล้ว บ่เห็นเลย ก็เห็นอยู่แต่บ่หลาย เฮาสิขึ้นภู นาอ่างนะครับ เฮาสิไปภูนาอ่าง เพราะว่า มันบ่ได้ปานเลย บ่เป็นคือคิดเท่าไหร่นะ เมื่อยนะครับ ไปภูนาอ่างต่อ แม่บ้าน บ๊ายบายครับผม นี่ครับ ผลประกอบการตอนเช้ารอบแรก บ่ได้ เฮาสิขึ้นภูนาอ่างกันนะครับ เดี๋ยวสิ มาเบิ่งกันว่าไปภูนาอ่างสิได้หรือบ่ได้ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตาม กดสองเทื่อเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ทิดเขียวเปรี้ยวปาก ขอบคุณครับ